ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ที่คุณถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะเพิ่นว่า
จ้า เอา FC เพิ่นถามมาเจ๊จินดาเพิ่นได้เลขวิ่งตัวใด
อ๋อเลขวิ่งมาค่ะ
จ้า
เลขวิ่งของนางมาค่ะ จดนะคะเด้อเพิ่นนะ แม่คือแพงคือมาละบัดนี้
จดพร้อม เอาอย่าเพิ่มให้จดบอกให้ฟังก่อนนะคะว่าได้มาจังไดตัวเลข
อันจังสี่เนาะค่ะเนาะ คือตัวเลขหันมือวันโกนของ สีออกพรรษาเนี่ยเนาะค่ะบวงสรวงอยู่ในบ้านเนาะกับบ่ได้เซิญแอดทั้งหลายไปเนาะค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่บ้านเพิ่นบอกว่าย่านโควิดค่ะไม่ฉะนั้นก็สิได้เว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ค่ะ
บวงสรวงเปิดโชคเปิดทรัพย์เพราะว่าปู่ย่าเพิ่นล่าสินมา หาบ เงินล้านมาหาลูกหาหลานก็เลยบวงสรวงต้อนรับเพิ่นรับโชครับทรัพย์ค่ะและเลขตัวนั้นหันได้เลขธูปหันคือ226ค่ะ
อืม
จ้า
226
จ้า226ค่ะอยู่ในโทรศัพท์นี่ค่ะ กับ นี่เนาะค่ะเนาะ เลขธูปเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ226ค่ะพี่น้อง
226 เลขธูปจุดอยู่บ้านนั่นบ่ครับ
จ้า จุดอยู่บ้านค่ะมือบวงสรวงค่ะ
229 226
บ้านนี้มีผู้ถามมาอีกนี่ครับนี่
มือวันโกน ว่า
ว่าจะ งวดนี้จะไปโดดหยังครับ
อะไรเด้อ
งวดนี้เจ้าสิรุ่นเจ้าสิเฮ็ดหยัง
เจ้าสิเฮ็ดหยังรุ่นหวย
โอ้ย
รุ่นหวย
หัวใจคือสิเต้นแท้เนาะ
เจ้าสิเจ้าว่านแหเป็นบ่
ว่านแหบ่เป็นพี่น้อง
ไม่เจ้าสิสอดแยง
ซอนแยง โอ้ยเฮ็ดได้เบิดค่ะพี่น้องคันแม่นถือเฮ็ดได้เบิด FC สั่งมาเลยค่ะบ่โดดแต่ต้นไม้ยัน
อยากให้เจ๊จินดาเฮ็ดหยังก็บอกมาโลด
บอกมาเลยค่ะ บัดนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้มือวันพระเนาะค่ะ จุดสองมือว่ามันสิได้คือกันบ่ค่ะพี่น้อง บัดนี้มือวันพระในจุดได้อัน336ค่ะ วันพระออกพรรษาค่ะ อันนี้คือจุดธูปอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่พอจุดประทัด
อืม
รับโศก
จ้า
ประทัดน่ะมันเบิดละพี่น้อง บัดนี้เด็กน้อยน่ะเกิดวันที่26กับ25มันเลยเข้าไปแล้วประทัดหันไม่อ้อมโตอีโยเกิดกับอันอีน้องบุม
อืม
นี่2526กันเลยพี่น้องมักแห้งค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้มา
จ้า
เอาเลขทูบตัวใดก็จ้าเจ๊
มีเลขทูบ226ค่ะ
226
ค่ะ
226
จ้าแล้วก็จุดมือบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ
จุด
แล้วก็
ค่ะ
มือออกพรรษาเนี่ยจุดได้336ค่ะ
336
จ้า อันนี้คือเลขบวงสรวงอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เป็นเลขทูบทั้งสอง
จ้าแต่ว่าประทัดใหม่เด็กน้อยสองคนอีโยเกิร์ตกับน้องบุมอะค่ะ
มือ จ้า
มันเกิดวันที่25กับ26ก็เริ่มซื้อผ้ากันซื้อไปแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้2526
จ้า
2526เนาะ
จ้า ถ้ากันซื้อไว้แล้วค่ะ ก็มาตรงกับอันย่าเพิ่นลงผู้นี้เนาะค่ะเนาะมื้อเช้านี่เพิ่นสิเลื่อยลงนั่นล่ะค่ะ ย่าเพิ่นลงมองงานคลิประทึกนะคะพี่น้องเนาะ
บ่
คลิประทึกย่าเพิ่นลงอันแม่นางนี่เพิ่นมาจากหนองหานผู้เพิ่นจ้า
บ่
แม่นเพิ่นก็เลยสิเลื่อยลงน้ำค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยมาเอามาเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กะเขียน 25 ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ฉะนั้นเฮาบ่มีพลาดเนาะค่ะ ลูกหลานปู่ย่าเฮาต้องได้ทรัพย์เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ มาเฮ็ดมาสร้างนำกันเพิ่นว่า
ค่ะ
เนาะค่ะ
ก็เลยได้ตรงกันกับ
ได้ตรงกันกับเลข
เจ๊จินดาเนาะ
แม่นเพิ่นเขียนให้ 25 ตัวเดียวจ้ะ
โอ้ยเลขตรงกัน
เว้าแล้วตัวใดเจ้ามักที่สุดตัวเด่นตัวเน้นเจ้า
ซื้อสองตัวล่ะค่ะ
2526 เลย
แม่นซื้อแล้ว
ค่ะ
ซื้อแล้วก็ฝันดีค่ะพี่น้อง ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวเหลืองเต็มทงมีพี่หมอนไปตันบักหู <laughs> ในทงนะ
ได้ตัวเลขมาแล้วแม่นบ่คะ
จ้าซื้อไว้แล้วค่ะพี่น้อง